ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงมีเพื่อนที่บ้าในสิ่งที่ตัวเองรักมากๆอยู่สักคน สำหรับผม คนคนนั้นคือไอ้การ มันเป็นช่างภาพสถาปัตยกรรมที่เก่งมาก แต่มันไม่ใช่แค่ถ่ายรูปตึกสวยๆ มันหมกมุ่นกับการตามหาจิตวิญญาณของสถานที่ โดยเฉพาะสถานที่เก่าแก่ และนั่นคือสิ่งที่พามันไปเจอกับฝันร้ายที่จับต้องได้ ที่ลพบุรี ทริปล่าสุดก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป มันบอกผมว่าจะไปถ่ายงานที่ลพบุรี มันตื่นเต้นมากที่จะได้ไปถ่ายพวกปราสาทขอมโบราณ อย่างพระปรางสามยอดหรือศาลพระกาฬ ผมยังจำเสียงตื่นเต้นของมันในโทรศัพท์ได้ดี มึงเชื่อปะ เมืองทั้งเมืองเหมือนเป็นของพวกลิง มันเจ๋งว่ะ เหมือนพวกมันเป็นเจ้าของที่นี่จริงๆ ตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่าคำพูดเล่นๆของมัน จะกลายเป็นความจริงที่น่าสยดสยอง ช่วงสองสามวันแรก มันก็ส่งรูปสวยๆมาให้ผมดูเหมือนปกติ เป็นภาพโบราณสถานกับฝูงลิงที่วิ่งกันโอลหม่าน แต่วันที่สี่ น้ำเสียงของมันเริ่มเปลี่ยนไป มันเล่าให้ผมฟังว่ามันไปเจอปรางองค์เดียวที่อยู่ห่างจากกลุ่มนักท่องเที่ยวออกไป เป็นปราสาทเก่าที่ทรุดโทรมกว่าที่อื่น แต่มันรู้สึกเหมือนถูกดึงดูด เหมือนมีพลังงานบางอย่างเรียกให้มันเข้าไปหา มันบอกว่าบรรยากาศที่นั่นมันแปลก ลิงที่อยู่แถวนั้นไม่เหมือนลิงในเมือง พวกมันตัวใหญ่กว่า ไม่ส่งเสียงเจี๊ยวจ้าว ไม่เข้ามาแย่งของ แต่กลับนั่งนิ่ง ๆ อยู่บนกำแพงศิลาแลง แล้วจ้องมองมัน เหมือนกำลังเฝ้ายาม มันเหมือนทหารองครักษ์เลยว่ะมึง มันพูดติดตลก แต่ผมรู้สึกได้ถึงความไม่สบายใจในน้ำเสียง คืนนั้น มันตัดสินใจทำในสิ่งที่ช่างภาพอย่างมันชอบทำ คือการแอบเข้าไปถ่ายรูปโบราณสถานตอนกลางคืน มันเล่าให้ผมฟังทีหลัง ว่าทันทีที่มันก้าวเข้าไปในเขตปรางองค์นั้น เสียงทั้งหมดรอบตัวก็เงียบลง มันตั้งขาตั้งกล้อง เตรียมจะถ่ายแบบ long exposure แต่แล้วมันก็สังเกตเห็นว่า ฝูงลิงที่มันเห็นตอนกลางวัน ไม่ได้หายไปไหน มันยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ในความมืด และเมื่อมันสาดไฟฉายไป มันเห็นดวงตานับร้อยคู่ สะท้อนแสงไฟฉายเป็นจุดสีแดงเล็กๆ เหมือนถ่านไฟที่คุโชนอยู่ในความมืด แล้วมันก็ได้ยินเสียง เสียงที่ทำให้มันต้องรีบเก็บของและวิ่งหนีออกมา มันไม่ใช่เสียงลิงร้อง แต่เป็นเสียงเหมือนคนจำนวนมากกำลังสวด เป็นเสียงทุ้มต่ำ พร้อมเพรียงกัน ดังมาจากในหมู่ลิงพวกนั้น หลังจากคืนนั้น ไอ้การก็เริ่มนอนฝันร้าย มันฝันว่าตัวเองอยู่ในท้องพระโรงที่ทำจากหิน มีร่างเงาของกษัตริย์โบราณนั่งอยู่บนบัลลังก์ และที่พื้นเบื้องล่างมีฝูงลิงนับพันนับหมื่นกำลังหมอบกราบ ในฝัน กษัตริย์องค์นั้นชี้นิ้วมาที่มัน แล้วฝูงลิงทั้งหมดก็หันขวับมามองมันเป็นตาเดียว ด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟ ผมบอกให้มันกลับกรุงเทพทันที แต่ไอ้การอย่างที่ผมบอก มันดื้อ มันบอกว่ามันต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่า สิ่งที่เจอมันคืออะไร มันต้องไปถ่ายรูปช็อตสุดท้ายให้สำเร็จ มันกลับไปที่ปรางนั่นอีกครั้งตอนกลางวัน แล้วก็เจอเรื่องที่แปลกที่สุด ตรงฐานของปรางประธาน มันเจอของเซ่นไหว้ แต่มันไม่ใช่ดอกไม้ธูปเทียน มันคือของของนักท่องเที่ยว เศษกระจก นาฬิกาข้อมือที่สายขาด กุญแจรถ ถูกจัดเรียงไว้อย่างบรรจงเป็นวงกลม และตรงกลางมีซากนกพิราบที่ตายแล้ววางอยู่ มันคือเครื่องบรรณาการที่ฝูงลิงนำมาถวายเจ้าของที่แท้จริงของมัน นั่นคือฟางเส้นสุดท้าย แต่แทนที่มันจะกลัวแล้วหนี มันกลับยิ่งหมกมุ่น มันบอกผมว่า คืนนี้เป็นคืนสุดท้าย มันจะเข้าไปในปรางประธาน เพื่อถ่ายรูปที่มันต้องการให้ได้ มันเข้าไปที่นั่นตอนเที่ยงคืน มันบอกว่าบรรยากาศรอบตัวเงียบผิดปกติ ไม่มีลิงให้เห็นแม้แต่ตัวเดียว มันเดินเข้าไปในห้องครุภคฤหะ ห้องใจกลางปราสาท พอสาดไฟฉายเข้าไป มันเห็นภาพสลักนูนต่างบนผนังหิน เป็นภาพกษัตริย์ของโบราณ ภาพเดียวกันที่มันเห็นในฝัน ทันใดนั้น มันได้ยินเสียงฝีเท้า ไม่ใช่เสียงฝีเท้าคน แต่เป็นเสียงเหมือนมวลชนจำนวนมากกำลังเคลื่อนไหว มันหันกลับไปที่ทางเข้า แล้วก็ต้องแข็งเป็นหิน ทางเข้าปราสาทถูกฝูงลิงนับร้อย ยืนปิดไว้จนหมด พวกมันยืนสองขา ไหล่ชิดกัน นิ่งสนิท ปิดทางออกของมันทุกทาง เสียงทุ้มต่ำก้องกังวาน ดังขึ้นมาจากผนังหินตรงหน้า เป็นภาษาโบราณที่ฟังไม่ออก แต่ความหมายของมันกลับแล่นตรงเข้ามาในหัวของการ ผู้ใดบังอาจเข้ามารบกวนการพักผ่อนของเรา ฝูงลิงที่ขวางอยู่ค่อยๆแหวกออกเป็นทางเดิน เผยให้เห็นลิงตัวที่ใหญ่ที่สุด น่าจะเป็นจ่าฝูง ในมือของมันถือกล้องถ่ายรูปของการที่มันวางทิ้งไว้ข้างนอก ลิงตัวนั้นเดินเข้ามา แล้ววางกล้องลงตรงหน้าเพื่อนของผมอย่างนอบน้อม เสียงจากผนังหิน ดังขึ้นในหัวของมันอีกครั้ง เจ้าปรารถนาจะบันทึกภาพ เช่นนั้น จงบันทึกภาพบริวารของเรา จงทำหน้าที่ของเจ้า รับใช้เรา ชั่วนิรันดร์สิ้นเสียง ดวงตาของลิงทุกตัวในที่นั้น ก็เริ่มเรืองแสงสีแดงจางๆ พวกมันหันมามองเพื่อนของผมเป็นตาเดียว ก่อนที่แสงแฟลชจากกล้องของมันเอง จะสว่างวาบขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย มีคนไปเจอไอ้การตอนเช้า มันนั่งนิ่งอยู่ในห้องกลางปราสาท ไม่พูดกับใคร วันๆเอาแต่นั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วยกนิ้วขึ้นมาทำท่ากดชัตเตอร์ในอากาศ ซ้ำไปซ้ำมา ผมเพิ่งเข้าใจในวันนั้นเอง ว่ากษัตริย์บางพระองค์ ท่านไม่เคยจากบัลลังก์ของท่านไปไหนเลย และเหล่าบริวารผู้ซื่อสัตย์ก็ยังคงเฝ้ารับใช้เจ้านายของตนอยู่เสมอ รอคอยผู้มาเยือน ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อมอบตำแหน่งใหม่ หน้าที่ใหม่ ในราชสำนักที่ไม่มีวันล่มสลายแห่งนั้น